อาหารไทยหนึ่งในอาหารที่ได้รับความนิยมอันดับต้นๆของโลกด้วยรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์และคุณค่าทางโภชนาการที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยสมุนไพรและวัตถุดิบนานาชนิด เหมาะสำหรับผู้บริโภคที่รักสุขภาพซึ่งเมื่อพิจารณาจากแนวโน้มในการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพที่เพิ่มมากขึ้น อาหารมังสวิรัติจึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้บริโภคที่รักสุขภาพโดยเฉพาะผู้ป่วยโรคหัวใจโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูง อาหารมังสวิรัติหรือ Vegetarian Food เป็นอาหารที่ไม่มีส่วนประกอบของเนื้อสัตว์ประกอบด้วยธัญพืชเช่นถั่วเมล็ดแห้งพืชผักและผลไม้ซึ่งในปัจจุบันผู้บริโภคทั่วโลกหันมารับประทานอาหารมังสวิรัติเพิ่มมากขึ้น รวมถึงการเพิ่มขึ้นของจำนวนธุรกิจการแปรรูปอาหารมังสวิรัติส่งผลให้ตลาดอาหารมังสวิรัติเป็นตลาดที่มีศักยภาพสูงสำหรับผู้ประกอบการของไทยที่มีความพร้อมด้านวัตถุดิบและนวัตกรรมในการสร้างสรรค์อาหารให้มีรสชาติและคุณค่าทางโภชนาการที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ จากความสำคัญของอาหารมังสวิรัติดังกล่าวนักวิจัยจึงได้สร้างสรรค์นวัตกรรมตำรับอาหารไทยมังสวิรัติเพื่อสุขภาพเพื่อนำไปสู่การพัฒนาน้ำปรุงสำเร็จรูปพร้อมบริโภค ทำให้ได้น้ำปรุงอาหารไทยมังสวิรัติที่ยังคงกลิ่นรสของเอกลักษณ์พืชสมุนไพรไทยรสชาติกลมกล่อมและเก็บรักษาได้ที่อุณหภูมิห้อง แกงมัสมั่นโปรตีนเกษตร เป็นการประยุกต์ใช้โปรตีนเกษตรผลิตภัณฑ์ที่ถูกพัฒนาโดยสถาบันค้นคว้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นำมาใช้เพื่อการสร้างสรรค์อาหารมังสวิรัติให้หลากหลาย โปรตีนเกษตรผลิตจากแป้งถั่วเหลืองพร่องไขมัน 100% มีโปรตีนจากพืชถึง 50% มีคุณค่าทางโภชนาการสูงเนื่องจากมีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกาย นอกจากนี้โปรตีนเกษตรยังมีราคาถูกเมื่อเทียบกับเนื้อสัตว์ทั่วๆไป วิธีการปรุงแกงมัสมั่นโปรตีนเกษตรสามารถทำได้โดยเริ่มต้นจากการนำโปรตีนเกษตรมาแช่น้ำและบีบน้ำออกพักไว้ จากนั้นจึงเทน้ำปรุงรสสำเร็จรูปในหม้อตั้งไฟให้ความร้อนพอน้ำปรุงเดือด จากนั้นจึงใส่โปรตีนเกษตรที่เตรียมไว้ลงในน้ำปรุงรส ให้ความร้อนต่ออีกเล็กน้อยจะได้แกงมัสมั่นโปรตีนเกษตรที่สะดวกพร้อมรับประทาน สำหรับเมนูอาหารหวานมังสวิรัตินักวิจัยได้คิดค้นสูตรการทำผลิตภัณฑ์ผงกล้วยสำเร็จรูปโดยการเลือกใช้กล้วยน้ำว้าที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงเป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปที่รับประทานได้ในสองลักษณะคือ แพนเค้กกล้วยและขนมกล้วยแบบไทย ในส่วนของการเตรียมส่วนประกอบของผงกล้วยสำเร็จรูปเริ่มต้นจากการเตรียมกล้วยน้ำว้าห่ามหั่นเป็นชิ้นและอบด้วยตู้อบลมร้อนที่อุณหภูมิ 70 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 4 ชั่วโมง จากนั้นจึงนำมาบดจนได้กล้วยผงแล้วจึงนำกล้วยผงที่ได้ไปผสมกับส่วนผสมอื่นๆได้แก่ แป้งข้าวเหนียวแป้งเท้าน้ำตาลทราย มะพร้าวผง และกะทิผง จนได้เป็นผงกล้วยสำเร็จรูปเพื่อนำไปใช้ประกอบอาหารต่อไป การใช้ผงกล้วยสำเร็จรูปประกอบอาหาร ในส่วนของขั้นตอนการเตรียมขนมแพนเค้กกล้วยสามารถทำได้โดยการนำผงกล้วยสำเร็จรูป 100 กรัมมาเทลงในถ้วย จากนั้นจึงเติมนมสดปริมาณ 50 มิลลิลิตรผสมให้เข้ากันแล้วจึงตั้งกระทะให้ร้อนเทส่วนผสมที่เตรียมไว้ลงในกระทะประมาณ 2 ช้อนโต๊ะรอแป้งสุกกลับด้านจะได้แพนเค้กกล้วยพร้อมรับประทาน สำหรับผู้ที่นิยมรับประทานขนมกล้วยแบบไทยสามารถนำผงกล้วยสำเร็จรูปมาเติมกะทิลงไป จากนั้นจึงนำมาเทใส่ถ้วยแล้วนึ่งด้วยไอน้ำจนสุก จะเห็นได้ว่าการพัฒนาสูตรน้ำปรุงสำเร็จรูปอาหารไทยทั้งคาวและหวานที่สามารถเก็บรักษาได้ที่อุณหภูมิห้องเหมาะสำหรับผู้บริโภคที่ต้องการนำไปใช้ในการปรุงอาหารไทยทั้งในระดับครัวเรือนและในอุตสาหกรรมอาหารไทยรวมถึงภัตตาคารและโรงแรมต่างๆเนื่องจากความสะดวกในการนำไปใช้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งร้านอาหารไทยในต่างประเทศที่ต้องจัดหาพืชผักสมุนไพรมาใช้ในการประกอบอาหารอีกทั้งยังคงกลิ่นรสของพืชสมุนไพรไทยเอาไว้อย่างครบถ้วนทำให้ยังคงรสชาติกลมกล่อมตามแบบฉบับเอกลักษณ์ของอาหารไทย